สวัสดีค่ะ คลิปนี้อยู่กับแม่น้องซันนะคะ คลิปนี้นะคะแม่น้องซันก็จะพามาดูไอเดียการทำรั้วบ้านค่ะ อันนี้ก็จะเป็นระแนงรั้วนะคะ หลังจากที่ทำการก่อฉาบรั้วเสร็จแล้วนะคะ ช่างก็จะใส่ระแนงค่ะ ระแนงนะคะก็จะเป็นแผ่นเมทัลชีทนะคะ ขนาดนะคะความสูง 1 เมตรค่ะ ราคาต่อแผ่นนะคะ ราคาแผ่นละ 45 บาทค่ะ สีนี้นะคะก็จะเป็นสีหมากสุกค่ะ ราวของเหล็กระแนงด้านในนะคะ ใช้เหล็กกล่อง กาวาไนนะคะ ขนาด 1 นิ้วคูณ 2 นิ้วค่ะจำนวน 2 เส้นนะคะ เชื่อมยึดติดกับเหล็กนะคะที่เสียบไว้ตั้งแต่ตอนทำเสารั้วแล้วค่ะ จะพามาดูฝั่งนี้นะคะ ไอเดียฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นการจับเซี้ยมก่อฉาบทึบนะคะ ฝั่งนี้ค่ะ ตัวมุมเสานะคะ จะใช้วิธีการจับเซี้ยมค่ะ ตัวคานด้านล่างก็เช่นกันนะคะ ความหนาของปูนที่จะฉาบขึ้นมานะคะ ก็จะหนาประมาณ 2 เซนติเมตรค่ะ
ผ่านสองสั้นพุ่นเดียว
ก่อนจับเซี้ยมก็ทำความสะอาดซะก่อนนะคะ เคลียร์พวกเศษหินเศษปูนออกค่ะ จากนั้นก็ทำการผสมปูนค่ะ ปูนนี้นะคะก็จะใช้อัตราประมาณนะคะปูน 1 ถังต่อทรายประมาณ 3-4 กำมือค่ะ ก็จะเน้นส่วนผสมของปูนที่เยอะกว่าทรายนะคะ จากนั้นก็ผสมให้เท่ากันค่ะเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ทำการอุดรูต่างๆนะคะ ที่อยู่ตาม ขอบอิฐบล็อกค่ะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ การปิดรูตามขอบอิฐบล็อกค่ะ บริเวณมุมเสาด้านนอกนะคะ ก่อนจะจับเซี้ยมนะคะ ก็ต้องพรมน้ำให้เปียกก่อนค่ะ การจับเซี้ยมจะง่ายขึ้นนะคะ ถ้าเราทำการก่ออิฐบล็อกขึ้นมา ได้ระดับน้ำพอดีกันเสมอกันทุกต้นนะคะ เมื่อพรมน้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะปิดรูแบบนี้ค่ะ ตรงมุมหัวอิฐบล็อกนะคะ ก็จะเป็นร่องแบบนี้นะคะใช้ปูนนะคะ รีดขึ้นแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จับเซี้ยมลงมาได้เลยค่ะ ทักษะวิธีการจับเซี้ยมของแต่ละช่างนะคะ ก็อาจจะไม่เหมือนกันค่ะ บางท่านก็จะใช้วิธีการขึงเชือกเอ็นก่อนนะคะ แต่ช่างนี้นะคะจะใช้วิธีการจับเซี้ยมลงมาก่อนค่ะ จากนั้นก็จะใช้สามเหลี่ยมทาบนะคะ แล้วก็ใช้ระดับน้ำวัดอีกทีค่ะ
พูดหลังนึง
ป้ายปูนลงมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงตีนเสาค่ะ
นั่น นั่นเด้อ
อันนั้นเพิ่น เลี้ยงงัวอยู่ พอนอน บ่งัวเกษียณแล้วก็นอน เลี้ยงงัว
ทางบริษัทดิ
แม่น พวกนี้
อากาศวันนี้นะคะหลังจากที่มีฝนตกหนักมาหลายวันติดต่อกันค่ะ
บ้าน
วันนี้นะคะเป็นวันแรกที่ช่างลงมือทำงานค่ะ
แต่ว่าบ่ได้มาเฮ็ดงานอยู่มื้อนี้
อากาศก็จะร้อนอบอ้าวมากเลยนะคะตอนนี้ค่ะ
เพราะขนของหนีน้ำ
เนื่องจากที่ช่างนะคะมีอาการปวดขาค่ะ ก็จะใช้เก้าอี้นะคะ เป็นตัวช่วยนะคะรองรับน้ำหนักของแกค่ะ ก็จะช่วยในเรื่อง ลดอาการปวดขาของแกลงได้นะคะ ค่าแรงการจับเซี้ยมแบบนี้นะคะ โดยทั่วไปนะคะ ช่างก็จะคิดเป็นเม็ดค่ะ เฉลี่ยก็จะตกเม็ดละ 50 บาทค่ะ จะจับช้าจับเร็วนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับทักษะของแต่ละช่างนะคะ ความชำนาญของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันค่ะ เมื่อจับเซี้ยม ลงจนถึงสุดตีนเสาแล้วนะคะ ก็จะใช้สามเหลี่ยมนะคะ ชุบน้ำก่อนค่ะ จากนั้นก็จะมาทาบกับบริเวณปูนที่เราจับเซี้ยมไว้แล้วนะคะ ปล่อยมือจากสามเหลี่ยมได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็จะใช้ ระดับน้ำนะคะทำการวัดซ้ายขวาค่ะ จะให้ได้ระดับน้ำนะคะ
หาเลย
ค่อยๆรีดปูนขึ้นมาตาม ขอบสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ
บ่ได้ยิน มาบาดมาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทย
ส่วนไหนที่ขาดที่เกินนะคะ ก็สามารถใช้เกรียงใบโพนะคะ
หยิบไปหยิบใจเท่านี้เตี้ย
รีดขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ส่วนที่เกินก็เอาออกนะคะ ส่วนที่ขาดนะคะ ก็เติมปูนเข้าไปค่ะ
น้ำก็บ่
เช็คระดับน้ำดูอีกทีค่ะ เนื่องจากเวลาที่เราใช้เกรียงใบโพนะคะ ปาดปูนตัวเกรียง สามเหลี่ยมนะคะ ก็อาจจะขยับเขยื้อนได้ค่ะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะก็ค่อยๆดึงสามเหลี่ยมออกค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเช็ดทำความสะอาดปูนออกก่อนนะคะ แล้วก็มาทาบอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ทำลักษณะเดียวกันกับฝั่งที่แล้วนะคะ ตัวรั้วกำแพงตัวนี้นะคะ มีความสูง1เมตร40เซนติเมตรค่ะ ระยะความกว้างนะคะ ช่องละ2เมตร50ค่ะดึงจาก ขอบด้านนอกมาหาเซ็นเตอร์กลางนะคะ จะอยู่ช่องละ2เมตร50ค่ะ สำหรับค่าแรงในการทำรั้วแบบนี้นะคะ ช่างก็จะคิด เฉลี่ยอยู่ที่เม็ดละ 1,000 บาทค่ะ ช่องหนึ่งนะคะ ช่างก็จะคิด 2,500 บาทค่ะ
เหยียบตายแล้ว
ถ้ารั้วเรามี 10 ช่องนะคะ ราคาค่าแรงก็จะอยู่ที่ 25,000 บาทค่ะ ส่วนราคาค่าวัสดุอุปกรณ์นะคะ ก็ 2,500 บาทเช่นกันค่ะ รวมแล้วนะคะทำรั้วแต่ละช่องนะคะ จะตกอยู่ที่ 5,000 บาทต่อช่องค่ะ สำหรับอิฐบล็อกที่ใช้ก่อรั้วกำแพงแบบนี้นะคะก็จะตกช่องละ 80 ก้อนค่ะก็จะเป็นรั้วกำแพงนะคะที่มีความสูง1เมตร40 เซนติเมตรค่ะตัวรั้วนี้นะคะไม่มีการเททับหลังค่ะจะใช้วิธีการจับเซี้ยม ด้านบนแทนการเททับหลังค่ะ ส่วนวิธีการทำตั้งแต่เริ่มต้นนะคะเดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะแม่น้องซันก็จะลงให้รับชมค่ะ ทีมช่างก็จะมากัน2คนค่ะอีกคนหนึ่งนะคะก็จะแบ่งหน้าที่ไปจับเซี้ยมค่ะ อีกคนนี้นะคะก็จะทำหน้าที่ฉาบปูนค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ขั้นตอนการแต่งหน้าปูนอยู่นะคะ สำหรับการฉาบปูนนะคะช่องหนึ่งก็จะตก ประมาณ4ตารางเมตรค่ะ สำหรับรั้ว5ช่องนี้นะคะช่างคนเดียวนะคะก็สามารถฉาบฝั่งนี้นะคะเสร็จค่ะส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็จะทำการฉาบในวันถัดไปค่ะ รั้วทึบฝั่งนี้นะคะก็มีทั้งหมด5ช่องค่ะ ขั้นตอนรอฉาบนะคะ วันต่อมานะคะก็สามารถฉาบอีกฝั่งหนึ่งได้ค่ะ ด้านหน้าของเสารั้วนะคะใช้วิธีการ เซาะร่องระยะห่าง15เซนติเมตรค่ะ ส่วนด้านบนของหลังกำแพงนะคะไม่มีการเททับหลังค่ะจะใช้วิธีการจับเซี้ยมสดแบบนี้นะคะ โดยจะใช้สามเหลี่ยมนะคะวางทาบตามแนว ของหัวเสาและก็ หลังกำแพงนะคะให้เสมอกันค่ะ จากนั้นนะคะก็ค่อยๆดันสามเหลี่ยมออกแบบนี้ค่ะ สำหรับระยะเวลาในการทำรั้วแบบนี้นะคะ ทั้งหมด5ช่องค่ะ ความยาวประมาณ25เมตรนะคะช่างใช้เวลาไปทั้งหมด1อาทิตย์ค่ะ สำหรับใครที่อยากนำไปเป็นไอเดียหรือนำไปต่อยอดสำหรับ ทำรั้วหน้าบ้านแบบนี้นะคะ ก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์ค่ะสามารถนำไปใช้ และก็ทำตามได้เลยค่ะ
มาหลายคนแล้วล่ะ
สำหรับคลิปวิธีการทำตั้งแต่เริ่มต้นนะคะเดี๋ยวแม่น้องซันก็จะมาลงให้รับชมในภายหลังค่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องซันด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
เราสูบยาเหมือนวันนึงเราก็ไป เราก็ได้กิน คุณถ้าว่าจะไปกินด้วยรถ ถ้าภาษาให้กินเบียร์ก็มือติดติด
เออ
บอกว่าเอาประตูตัดไง ผู้ใดว่าได้กำไรนี่มีแต่ขาดทุนทั้งนั้น
นี่ของ
กับจัดงานแต่งหนึ่ง จะไปคิดว่าจะได้กำไร
แต่งงานบวช
บ้านผมคิดตั้งไว้ให้เอาเรื่องเดียวเลย อย่าไปคิดว่าสิเอากำไรเฮ็ดบุญ บ้านของผม ครับหมดเลย